สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องที่น่าสนใจมาก ๆ กันนะคะ จากหนังสือ The Ultimate Guide to Red Light ของ Ari Whitten ว่าด้วยเรื่องการบำบัดด้วยแสงสีแดงแล้วก็อินฟราเรดไกล หรือ RLT ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ ถ้าเกิดมีอะไรสักอย่างที่แบบ โอ้โห ช่วยได้เยอะมาก ตั้งแต่ผิวพรรณฟื้นฟูกล้ามเนื้อ ลดไขมัน แต่สิ่งนั้นไม่ใช่ยา แต่ดันเป็นแสงอะค่ะ
ครับ เป็นแนวคิดที่แบบน่าทึ่งมากจริง ๆ แสงที่ว่านี้ก็คือแสงสีแดง กับแสงอินฟราเรดไกล หรือ เอ็น ไอ อาร์ นะครับ ที่มีความยาวคลื่นเฉพาะเจาะจงเลย ในหนังสือเล่มนี้เขาเสนอว่า แสงพวกนี้มันทำหน้าที่เหมือนเป็นเอ่อสารอาหารที่จำเป็นสำหรับเซลล์เราเลย
สารอาหารจากแสง
ประมาณนั้นเลยครับ แล้วก็มีงานวิจัยที่อ้างอิงไว้เยอะมากนะครับ เป็นพันๆชิ้นเลย ที่ชี้ให้เห็นถึงศักยภาพของมัน แต่ก็นั่นแหละครับ คนส่วนใหญ่ก็ยังไม่ค่อยรู้ หรืออาจจะมองข้ามไป ว่าแสงกับสุขภาพมันเกี่ยวข้องกันขนาดนี้
จริงค่ะ จุดเริ่มต้นก็น่าสนใจนะคะ ย้อนไปไกลเหมือนกัน ตั้งแต่สมัยก่อนที่เขาใช้แสงอาทิตย์บำบัดพวกโรคผิวหนังแผลติดเชื้ออะไรแบบนั้น
ใช่ครับ Heliotherapy ซึ่งจริงๆ แสงแดดมันก็มีแสงสีแดงมี เอ็น ไอ อาร์ ปนอยู่ด้วยตามธรรมชาติอยู่แล้ว
อ๋อค่ะ
แต่จุดเปลี่ยนจริง ๆ ก็คือตอนที่คุณเอนเดอร์เมสเตอร์ค้นพบโดยบังเอิญนะครับ ช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ตอนนั้นเขาใช้เลเซอร์แดง ๆกำลังอ่อนๆ ทดลองกับหนูแฮมสเตอร์
แล้วยังไงต่อคะ
ปรากฏว่าแผลของหนูมันหายเร็วขึ้น แบบเห็นได้ชัดเลยอะ
โห บังเอิญเจอของดีเลยนะคะ
ครับ แล้วต่อมาทาง NASA ก็เข้ามามีบทบาท เอาเทคโนโลยี แอล อี ดี แสงสีแดง ไปใช้ปลูกพืชในอวกาศก่อน
อ๋อ ที่เคยได้ยินมา
ใช่ครับ แล้วก็พบว่า เอ๊ะ มันมีผลกับเซลล์มนุษย์ด้วยนี่ ก็เลยเอามาทดลองใช้กับนักบินอวกาศ ช่วยเรื่องกล้ามเนื้อกระดูก แล้วก็รักษาแผลเรื้อรังต่าง
สุดยอดเลยค่ะ แล้วกลไกที่มันทำงานจริงๆล่ะคะ ที่เรียกว่า พี บี เอ็ม อะไรสักอย่าง
ๆ Photobiomodulation ครับ หรือ พี บี เอ็ม ถ้าแปลตรงๆ ก็คือ การใช้แสงไปปรับเปลี่ยนการทำงานทางชีววิทยาในระดับเซลล์
อือหือ แล้วมันไปปรับเปลี่ยนตรงไหนเป็นพิเศษคะ
เป้าหมายหลักเลยนะครับ คือไมโทคอนเดรีย
โรงไฟฟ้าของเซลล์เรานี่เอง
ถูกต้องครับ แสงเนี่ย โดยเฉพาะแสงแดงกับ เอ็น ไอ อาร์ มันจะเข้าไปกระตุ้นโปรตีนตัวสำคัญตัวหนึ่งในไมโทคอนเดรียเอ่อชื่อไซโตโครม ซีออกซิเดส
ค่ะ
พอกระตุ้นแล้วเนี่ย มันจะทำให้ไมโทคอนเดรียผลิต เอ ที พี หรือพลังงานให้เซลล์ได้มากขึ้น
เหมือนเราเติมน้ำมันให้เครื่องยนต์
ประมาณนั้นเลยครับ ทำให้เซลล์มีพลังงานไปทำงาน ไปซ่อมแซมตัวเองได้ดีขึ้น นอกจากนั้นนะครับ มันยังช่วยกระตุ้นการปล่อยไนตริกออกไซด์หรือ เอ็น โอ ออกมาด้วย
เอ็น โอ นี่มันช่วยเรื่องอะไรนะคะ
สำคัญมากเลยครับ ช่วยขยายหลอดเลือดทำให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น ส่งออกซิเจน สารอาหารต่างๆ ไปเลี้ยงเซลล์ได้ดีขึ้น แล้วก็ยังช่วยลดการอักเสบได้ด้วย
โห ครบเลยทั้งพลังงานทั้งการไหลเวียน
ครับ มันมีอีกกลไกหนึ่งที่น่าสนใจ คือมันทำหน้าที่คล้ายๆกับ hormesis
Hormesis คืออะไรคะ
มันคือการให้ความเครียดระดับต่ำๆแบบพอดีพอดีนะครับ คล้ายๆเวลาเราออกกำลังกาย พอเซลล์เจอกระตุ้นแบบนี้ มันก็จะตอบสนองด้วยการปรับตัวให้แข็งแรงขึ้น ทนทานขึ้น ทำงานได้ดีขึ้น
อ๋อ เหมือนกระตุ้นเบาๆ ให้ตื่นตัวให้แข็งแรงขึ้นนั่นเอง
ใช่เลยครับ
แล้วผลลัพธ์ที่จับต้องได้จากกลไกพวกเนี้ยที่หนังสือเขาเน้นๆ มีอะไรบ้างคะ
ที่เด่นๆเลยนะครับ เรื่องผิวพรรณนี่ชัดเจนมาก ช่วยกระตุ้นคอลลาเจน ลดริ้วรอย แล้วก็เร่งให้แผลหายเร็วขึ้น บางงานวิจัยบอกเร็วขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ
ว้าว เร็วเหมือนกันนะคะ
ครับ แล้วก็เรื่องสมรรถภาพกล้ามเนื้อกับการฟื้นตัว อันนี้คนออกกำลังกายน่าจะชอบ ช่วยลดความล้าของกล้ามเนื้อ เพิ่มความทนทาน ฟื้นตัวหลังออกกำลังกายได้เร็วขึ้น
ลดปวดลดเมื่อยได้ด้วย
ใช่ครับ ลดตัวบ่งชี้ความเสียหายของกล้ามเนื้อ อย่างค่า ซี เค Creatine Kinase ได้ด้วย
ดีเลยค่ะ แล้วเรื่องที่คนสนใจมากๆ อย่างการลดไขมันล่ะคะ มันช่วยได้จริงไหม
ครับ คือมีทฤษฎีว่าแสงอาจจะไปกระตุ้นให้เซลล์ไขมันเนี่ยปล่อยไขมันที่สะสมไว้ออกมา ที่น่าสนใจคือมันอาจจะช่วยจัดการกับไขมันดื้อ
ไขมันดื้อ แบบที่ลดยาก
ใช่ครับ บริเวณที่เลือดไม่ค่อยไหลเวียนดี เช่น หน้าท้องส่วนล่าง สะโพก ต้นขา อะไรแบบนั้น ซึ่งการออกกำลังกายเฉพาะส่วนอย่างเดียว มันลดไขมันตรงจุดนั้นไม่ได้
ๆ อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
ครับ เช่น ช่วยลดอาการปวดอักเสบในพวกข้อเสื่อม แล้วก็มีงานวิจัยที่ชี้ไปทางประโยชน์ด้านสมอง ความจำ สมาธิ หรือแม้แต่อารมณ์ด้วยนะครับ
สมองกับอารมณ์ด้วยเหรอคะ
ครับ มีการศึกษาเบื้องต้นในกลุ่มคนที่มีอาการซึมเศร้า วิตกกังวล หรือแม้แต่โรคทางระบบประสาท ก็ดูมีแนวโน้มที่ดี
โห กว้างขวางมากจริง
ใช่ครับ รวมถึงเรื่องการนอนหลับด้วยนะ มีการศึกษาที่ใช้แสงส่องผ่านจมูก พบว่าช่วยเพิ่มเมลาโทนินได้
ๆ น่าสนใจมากค่ะ แต่ทีนี้พอจะเอามาใช้งานจริง มันมีอะไรที่เราต้องรู้ต้องระวังบ้างไหมคะ
มีแน่นอนครับ เรื่องแรกเลยที่หนังสือพูดถึงคือ malillumination
Malillumination
ครับ คือภาวะที่เราขาดแสงที่จำเป็นนะครับ เพราะวิถีชีวิตสมัยนี้เราอยู่ในอาคารซะส่วนใหญ่ ทำให้เซลล์เราไม่ได้รับแสงที่มันเคยได้รับตามธรรมชาติ เหมือนขาดสารอาหารจากแสงไป
เหมือนกินแต่อาหารแปรรูปขาดสารอาหารจริง
ประมาณนั้นเลยครับ แล้วอีกเรื่องที่สำคัญมาก ๆ คือ ปริมาณแสงหรือโดส
ปริมาณแสง หมายถึงความแรงหรือเวลานานแค่ไหนคะ
ทั้งคู่เลยครับ มันมีหลักการที่เรียกว่า biphasic dose response
ค่ะ
คือน้อยไปก็ไม่ได้ผล แต่ถ้ามากเกินไปเนี่ย ผลลัพธ์มันจะลดลง หรือบางทีอาจจะกระตุ้นให้เกิดอาการล้าได้ด้วยซ้ำ
เอ้ามากไปก็ไม่ดีเหรอคะ
ใช่ครับ ต้องหาจุดที่พอดีพอดี ควรเริ่มจากน้อยๆก่อน โดยเฉพาะถ้าสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงอยู่แล้ว
แล้วแสงสีแดงกับอินฟราเรดใกล้มันต่างกันไหมคะ เรื่องการใช้งาน
ต่างกันที่ความลึกครับ อินฟราเรดใกล้หรือ เอ็น ไอ อาร์ เนี่ย มันทะลุได้ลึกกว่าแสงสีแดง อาจจะเข้าไปถึงชั้นกล้ามเนื้อ ข้อต่อหรือกระดูกได้เลย
โห ลึกเหมือนกันนะคะ
ครับ ส่วนแสงสีแดงจะทำงานกับผิวหนังชั้นบน ๆ ได้ดีกว่า อุปกรณ์ส่วนใหญ่ที่ใช้กันตามบ้าน ก็เลยมักจะเป็นแผง แอล อี ดี ที่ผสมทั้งสองช่วงคลื่นมาเลย
อ๋อ เพื่อให้ครอบคลุมประโยชน์ทั้งตื้นทั้งลึก
ถูกต้องครับ เช่น หกร้อยหกสิบ นาโนเมตร แดง กับ แปดร้อยห้าสิบ นาโนเมตร เอ็น ไอ อาร์ ระยะห่างจากเครื่องก็มีผลนะครับ ถ้าอยากให้ผลลึกๆ ก็ใช้ใกล้ๆตัวหน่อย ถ้าเน้นผิวก็อาจจะถอยห่างออกมา
แล้วความปลอดภัยล่ะคะ กังวลเรื่องอะไรเป็นพิเศษไหม แสงพวกนี้มันร้อนไหมคะ
เอ่อ โดยทั่วไปถือว่าปลอดภัยนะครับ มันไม่ใช่เลเซอร์ความร้อนสูง แล้วก็ไม่ปล่อยรังสี ยู วี เหมือนแดด ไม่ทำให้ผิวไหม้ ผิวแทน หรือสร้างวิตามินดี
ค่ะ
แต่ก็ควรเลี่ยงการจ้องแสงเข้มๆ นานๆ นะครับ แล้วก็มีคำแนะนำว่าไม่ควรฉายแสงไปโดนก้อนเนื้องอกโดยตรง เพื่อความปลอดภัย
แล้วมันทะลุเสื้อผ้าได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับ ถ้าเสื้อผ้าหนาๆนี่คือบังหมดเลย ต้องให้แสงโดนผิวโดยตรง
เข้าใจแล้วค่ะ สรุปแล้วการบำบัดด้วยแสงสีแดงกับ เอ็น ไอ อาร์ นี่ก็เป็นเรื่องที่มีหลักการมีงานวิจัยรองรับมากขึ้นเรื่อย ๆ เลยนะคะ แล้วก็ดูเหมือนจะเป็นเครื่องมือที่อาจจะช่วยชดเชยบางอย่างที่ขาดหายไปในชีวิตยุคนี้ได้จริง
ใช่เลยครับ มันเปิดมุมมองใหม่ให้เราเห็นว่า สุขภาพดีเนี่ย ไม่ได้ขึ้นอยู่กับอาหารการออกกำลังกายอย่างเดียว แต่แสงที่เราได้รับหรือไม่ได้รับในแต่ละวันเนี่ย ก็เป็นปัจจัยสำคัญมาก ๆ ที่เราอาจจะมองข้ามไปนานเลย
ๆ นั่นสินะคะ ก็น่าคิดต่อไปว่า ในโลกที่เราอยู่ในอาคารกันมากขึ้นเรื่อย ๆ แบบนี้ การที่เราจะหันมาใช้แสงบำบัดที่ออกแบบมาเฉพาะทางแบบนี้ มันจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของการดูแลสุขภาพพื้นฐาน เหมือนอาหารเหมือนออกกำลังกายไปเลยหรือเปล่า
อืม เป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับ
แล้วมันยังมีกลไกอะไรในร่างกายเราอีกบ้าง ที่แสงพวกนี้มันเข้าไปควบคุมดูแลอยู่ แต่เราอาจจะเพิ่งเริ่มทำความเข้าใจมันเท่านั้นเอง
ครับ นั่นสิครับ ยังมีอะไรให้เราค้นพบอีกเยอะเกี่ยวกับแสงกับชีววิทยาของเรา